ขณะนี้ <laughs> อุ้ยเบาๆตอนนี้เกษตรกรหิ้วเจ้าหน้าที่เราไปหนึ่งรายนะคะ
เออพูดดิพูดดิพูดดิ กำลังตามอยู่
ตอนนี้เรากำลังตามอยู่นะ
เออดูตามดูนะ
นี่ฮะ ไปติดไปกับเขาแล้ว ดูสิติดใจไปกับเขาแล้ว
เราก็ต้องตามอยู่
ตอนนี้เรากำลังตามโอ้โหเมามันมากคุยไม่พอครับ <laughs> คุยกันเมื่อกี้ในล้าวไม่พอก็คุยนอกล้าวอีก
ดู
จะถึงไหนแล้ว
ไม่รู้ตามไปจังหวัดไหน
ค่ะโอ้เจ้าหน้าที่คนนี้พร้อมลุยไหม
พร้อมลุยครับ
โอ้ดูแล้วแบบโอ้โหถึงไหนถึงกันเห็นไหม
ใช่ข้ามจังหวัดก็ไปครับ
<laughs> ต่างจังหวัดต่างประเทศเราก็ไปนะ
ต่างที่เราก็ไปมาแล้วครับ
ขอให้ไม่โอ้เบาๆนะ โบกโบกโบกแล้วเห็นไหมเราต้องตามนะครับไม่งั้นเจ้าหน้าที่เราโดนคิว
โดนหิ้วแน่นอนถ้าไม่ตาม
เห็นไหมมีพี่เกษตรกรใจดีต้องชื่อพี่อะไรนะ ถนอม
พี่ถนอม
พี่ถนอมนะ
กวนอิม
ถนอมหรือถนอม
ถนอม
เนี่ยเขาพาเราไป จริงๆเราต้องไลฟ์สดนะ
ไม่ไลฟ์สดแล้ว
ไปไลฟ์สดอ่ะ